สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว YUPAWAN JARERNSAK รหัสนิสิต 631087027 วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการบังคับคดีตามมาตรา 274 ค่ะ มาตรา 274 บัญญัติไว้ว่า ถ้าลูกหนี้ตามคำพิพากษามิได้ปฏิบัติตามคำบังคับที่ออกตามคำพิพากษา เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาชอบที่จะร้องขอให้มีการบังคับคดีภายใน 10 ปีนับแต่วันที่มีคำพิพากษา ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหลักเกณฑ์ตามมาตรา 274 คือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาชอบที่จะขอบังคับคดีหากลูกหนี้ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาค่ะ ค่ะ ขออะไรได้บ้างนะคะ 1. ยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ 2. อายัดสิทธิเรียกร้อง 3. วิธีการอื่น เช่นขับไล่ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นระยะเวลาดำเนินการ ต้องดำเนินระยะเวลาภายใน 10 ปีนับแต่ศาลมีคำพิพากษาหรือมีคำสั่ง ต้องทำให้เสร็จทั้งหมด ตั้งแต่ขอบังคับคดีถึงเข้ายึดทรัพย์สินค่ะ ถ้าไม่ทันจริงอาจร้องขอให้ขยายเวลาบังคับคดีได้ค่ะ ค่ะสำหรับประเด็นนะคะ ก็จะอธิบายได้อย่างนี้ การบังคับคดีภายใน 10 ปีหรือไม่นะคะ เป็นประเด็นหลัก การบังคับคดีที่ถือว่าได้ดำเนินการภายใน 10 ปี เจ้าหนี้จะต้องทำอะไรบ้าง 1. กรณีศาลออกหมายหรือยัง คือออกคำบังคับบวกไม่ปฏิเสธค่ะ 2. มีการแจ้งออกหมายต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีหรือยัง 3. มีการแถลงรายการทรัพย์ที่จะยึดหรือยัง 1-3 นะคะ ได้ดำเนินการภายใน 10 ปีหรือไม่ ถ้าได้ดำเนินการนะคะ ก็จะถือว่าเป็นการดำเนินการขอบังคับคดีที่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตรา 274 ค่ะ ค่ะนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวอย่าง เช่น คดีแพ่งเรื่องหนึ่ง ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาในวันที่ 10 มีนา 2551 ให้จำเลยชำระหนี้เงินกู้แก่โจทก์เป็นจำนวนเงิน 4 ล้านบาท ศาลได้ออกคำบังคับ แต่จำเลยไม่ปฏิบัติตามคำบังคับ ต่อมานะคะ โจทก์ขอออกหมายบังคับคดีในวันที่ 12 พฤษภาคม 2551 หลังจากนั้นโจทก์สืบทราบมาว่าจำเลยมีที่ดินที่จังหวัดสงขลา จึงแถลงให้พนักงานบังคับคดีนะคะ ไปยึดทรัพย์ที่ดินของจำเลยในวันที่ 10 พฤษภาคม 2561 นะคะคำถามนะคะ เจ้าพนักงานบังคับคดีจะยึดทรัพย์ที่ดินของจำเลยได้หรือไม่เพราะเหตุใด ค่ะ จากตัวอย่างนะคะ ข้อเท็จจริงปรากฏว่าการที่ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งพิพากษาในวันที่ 10 มีนา 2551 ให้จำเลยชำระหนี้แก่โจทก์จำนวน 4 ล้านบาท และศาลได้ออกคำบังคับ แต่จำเลยไม่ปฏิบัติตามคำบังคับนั้น ถ้าโจทก์จะบังคับโดยให้เจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดที่ดินของจำเลย โจทก์จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน 10 ปี นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา ตามปวิแพ่งมาตรา 271 วรรค 1 ค่ะ แต่ตามข้อเท็จจริงปรากฏว่าโจทก์ได้ขอออกคำบังคับคดีในวันที่ 12 พฤษภาคม 2551 และโจทก์พบว่าจำเลยมีที่ดินที่จังหวัดสงขลา จึงแถลงให้เจ้าพนักงานบังคับคดีไปยึดที่ดินของจำเลยในวันที่ 10 นั่นค่ะ ถือได้ว่าโจทก์ได้ร้องขอมีการคำบังคับ เมื่อเกินระยะเวลา 10 ปี นับแต่วันที่ได้มีคำพิพากษา ดังนั้นเจ้าบังคับคดีจึงไม่สามารถจะยึดทรัพย์ที่ดินของจำเลยตามคำร้องของโจทก์ได้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะคือคำพิพากษาฎีกาที่ 4851/2558 ค่ะ การร้องขอบังคับคดีตามปวิแพ่งมาตรา 274 เจ้าหน้าที่ตามคำพิพากษาต้องดำเนินการขั้นตอนอย่างไร การบังคับคดีให้ครบถ้วนภายใน 10 ปี นับแต่วันที่มีคำพิพากษาโดยขั้นตอนแรก เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาต้องขอให้ศาลออกหมายบังคับคดี และขั้นตอนต่อไปต้องแจ้งให้พนักงานคดีทราบ และต่อมานะคะต้องแถลงต่อเจ้าพนักงานบังคับคดี ให้ยึดทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษาค่ะ โจทก์ขอให้ศาลออกหมายบังคับคดี และให้เจ้าพนักงานบังคับคดีทราบว่าศาลได้ออกหมายบังคับคดี โจทก์แถลงต่อเจ้าพนักงานบังคับคดีให้ยึดทรัพย์จำนอง และต่อมาเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ขายทอดตลาดทรัพย์จำนอง แต่ยังไม่พอชำระหนี้ตามคำพิพากษาแก่โจทก์ต่อมาโจทก์ขอให้เจ้าพนักงานบังคับคดียึดที่ดินอีกจำนวน 10 แปลงที่พิพาทเพิ่ม จำเลยต้องผ่อนชำระหนี้ให้แก่จำเลยงวดแรกภายในเดือนสิงหา 2542 แต่จำเลยผิดนัดชำระงวดแรกดังนั้นโจทก์จึงขอให้บังคับคดีภายหลังวันที่ 31 สิงหา 2552 กำหนดเวลา 10 ปีตามปวิแพ่งมาตรา 271 ค่ะ ย่อมเริ่มนับแต่วันที่โจทก์ขอดำเนินคดีได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอจบการนำเสนอไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ